สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆป๊อดโอ้ มาเป็นลำรถหนึ่งพี่น้องสิมากินหมูกระทะ <laughs> ยังไม่ได้ให้กิน มาเดินมาทางนี้สะก่อนมาสบายดีปาลุงสะก่อนเร็วๆ สบายดี หลานลงมากินหมูกระทะพี่น้องมื้อนี้เจ้ศรีสิเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆค่ะวันครอบครัวค่ะ วันครอบครัวแต่มีอะไรมาปลอมเนี่ย <laughs> ตัวอะไรมาเฝ้ากินเนี่ย
สวัสดีจ้า
<laughs> เธอก็เป็นครอบครัวฉันเหรอ
ก็เธอไปซื้อหยังให้ฉันกินฉันก็นั่งเฝ้ากินจนได้กินแหละ
โพดโพค่ะพี่น้อง หญิงพี่กำลังลงมา
โอ้ยเตรียมเครื่องมากันมาโคมาแค่มาศิลาจีราข้าวสักแม่เนาะ
เอาน้ำบ่ลงมาแลกกินบ่ฮื้อน้าใด <laughs> ไปเบิ่งนี้
ได้อะไรมาฝากมั่ง
ใส่ละ
ได้อีหยังได้มาตัดหยา
เตรียมเครื่องเสร็จแล้วยัง
มื้อเช้าเลยเขาขายเท้าอยู่แต่ยังไม่ซื้อ
โอ้ยนายว่าสิไปอ่าวเนาะ
สบายดี สบายดีค่ะลูกหลาน
อันนี้น้องไผ่ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสิคุณลูก
ยัง ใส่ทางสวัสดีเลยดี ทางบางโน้นด้วยค่ะ
เขาเจ้าสิมาญาติเป็นกินหมูกระทะโอ้โหมันจะ
สายล่ะหมูกระทะห้าวกะไว้ซ้ำนี่แหละกินเบิร์ดแหละกะเบิร์ดเลยเนาะ
กุ้งอยู่ในตู้
ก็มีหมูนะพี่น้องเอ๋ย อันนี้สิเห็นยังอีกล่ะ
ฉันจะทำน้ำพริกใส่
อ๋อ แล้วเราก็มีกุ้งด้วยนะคะ โอ้โหกุ้งก็แกะเลยเหรอ ตายแล้ว
นะแกะเรียบร้อย
ทำไมต้องแกะอย่างนี้ล่ะ
ทำแบบ นะแกะแบบเหมือนจะทำไอ้นั่นเลยว่ะ ทำไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเลยเนาะ
อันนี้น้ำซุปเหรอ
โยอิชิไหม
ไม่มีนะโออิชิพญายหนวด ยกอยู่สายมีนะ
ทำไมไม่ใส่โออิชิด้วย
อันนี้น้องชายจ้า น้องชายผุดทิพย์เจ็ดสีเลยแหละพี่น้องอันนี้ ห่างกัน2 ปีค่ะ อันนี้ก็เอื้อยอุ้ยเข่าอันนี้อันเก่า <laughs> บ่เอาบ่เอาบ่เอาย่างขาผู้ใหม่มาซะก่อนกำลังจัดสถานที่นะพี่น้องเอ๋ย วันนี้เราจะมากินหมูกระทะกัน เฉพาะแต่อายเอื้อยน้องลูกเด็กเล็กแดง ในครอบครัวเจซีเองพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ได้ เลี้ยงหลาน แล้วก็ย้อนวันเกิดหลานสาวพร้อมค่ะหลายมือเลย <laughs> เอ้าคือบ่มีน้ำสู น้ำดื่มคือบ่มี ไอ้นอนมาสบายดีปะลุงกันเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆไว้คันจะกินเค้กน้ำซาทิพย์นะ มาเด้อ มาเด้อ ผีไวๆ ไปมาหาหัวดำเด้ หัวดำเขาก็ลงมา มาเร็วๆ สาย ถ่ายไอ้ก้าวบ่ ถ่ายไอ้ก้าวไอ้แม็กบ่
นก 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 นี่
เจ้าน่ะไปไสมา ตัดผมใหม่อีกเลย แข็งกระเด้บาดนี่ เอ้า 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 เรายังเขิน
พูดว่าตอนกิน
<laughs> เราเขิน เราเขิน เดี๋ยวรอไอ้ก้าวไอ้แม็ก กำลังเริ่มกันแล้วพี่น้องเอ้ย ชุลมุนวุ่นวาย ยุงยิง ยุงยิง กินเมิดก็คือเมิดนะคะ ไม่มีต่อ <laughs> เอาไปนะแม่หญิง บ่กินบ่คะ ร้านก็ยังมาบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย
ข้าเจ้าลง
กินก่อน อ้าว ลงก่อนกับเบิดก่อนนะคะ
จะไปสวบเอา สวบเอา
สวบเอา สวบเอาเหรอ อ้าว เอิ้นพี่เอิ้นน้องนะแม่
สบาย
กินหมูกระทะพี่น้องมื้อนี้ วันนี้วันครอบครัวค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ ข้างใดเห็นวะ มา มา มาพี่น้องค่ะ ลงมือกันแล้ว
หมูกระทะนำกันเลยจ้า
ยอมกินเด้อ
โอ้ย
มันสิเบิด
เอ้ย หมูมากินมันมาให้ยอมกินเด้อ
ไปอีกมัน
ยอมแล้ววะเฮ้ย พักนี่
กินแต่ผักบ่
เอาเด็กๆ นั่น เอา นั่นเอาไปนั่งกินอยู่นอกนั่นบ่
มาสิตักแก้ว
นั่งกินเด้อ กินซ้ำนี้เบิดเลยกะย่า
มาเนี่ย
เอาซอกมาให้ เอาสากเอาซอกมาให้แม่
เออ นี่ถูกวางไว้นี่ ถูกวางไว้ทางนี้นะ อิสระไง ให้กันนั้น
ยองยอง
มันคืออะไรนี่วะ
มันย่าง มันย่าง
วันนี้ไม้ทูอยู่พุ่น เอ้ยพ่อน้องพ่อแม่ไม้ทูสองอัน
มาพี่ลูก
ไปกินหมูกระทะนะ
มา มานั่งล้างคุณยายดอก
เครื่องครบแต่ว่าบ่ได้
สุกแล้วจ้า
ต้มห้อยต้มโต๊ะไปแล้วลงไปเช้าหัวเช้า
สุกหลายก็แซ่บกุ้งอ่ะ
โอ้ย
อ้าวกินนานๆทีจะได้กิน ปีละครั้ง
น้ำ
ไปนะเกียร์
ยังไม่กินน้ำยังไง
โอ้ยเอา
อ่ะต้องให้หนูหน่อยห้าหมดหรือยัง
โตก็พอแล้วลูก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เป็นนั้น
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนะสวยอยู่ใกล้ๆนะมันเห็นหน้าเหี่ยว
บ่เหี่ยวแล้วนะ
พอสิลวกให้เอาพอนะลวกเด้อ
นี่ของเฮาตัว
นี่มันน่ากินด้วยเขาลวกโลดทางนี้เขาไม่ได้ปีกทางนี้เขาเอาลงเงินป้า
หลายมันห่อนอยู่คุณอยู่ข้างๆเมื่อหน้านะเป็นบ้าทำยายมีหนาวได้ผัวค่ะ
เป็นแบบ
อันผัวมาหนักว่าคนก็จบดีค่ะว่าทางมีลายซัก
เอาเด้อ
ยังว่าเรื่องว่าปัจจุบันการเขียน ไม่ก็มาได้เป็นบริหารมาเธอได้
เอาของ
ผัวอีกนะ ทางกินตู้
แม่ยังบาท
สงสัย
โหระพาโหระพา
เอา
อย่าเผาลูก
โตแม่ จับไปเลย
อะไรเท้า
เอายืม
พี่น้องเอ้ยอย่าแตกอย่าเตือนลูกร้านก่อยลาย
ว่าเรื่องการผัวมาปัสมาคาแค่มาต่ำนั่งอะไร
แล้วว่าจะได้อีลีจังเห็นเอาขนาดก็ได้อีลีนะ
ลูกตายยังจะว่าเอา มาหาเกี่ยวหยานี่เมื่อยตาย
เกี่ยว มาเข้าเกี่ยวหญ้าได้เขานอนเพชรได้สิบอกว่าโทษถูก
ตายเลยค่ะว่าผัวก็สี คือบ้านคือเมืองหมู่ป่านนั่งโอ้โหเลยเนาะพี่น้องเลย
อย่ามันบอกไปเกี่ยวหญ้ามันสิที่เร็วกัน
นี่ใช้โทมหา
โทรศัพท์ฉัน
วันนี้เจลไหนแน่
ไปเบิ่งกันเราไปโทรมาเป็น
เจลสดนะ
ไม่ได้กินดอก
ร้านยังกิน
ใช้ ใช้ไอ้โน้นผมว่าอยากกินนั่นหมูกระทะนะมากินดีบ่
จะปล่อยเด้อมาเด้อ
มันบ่ทันอยากเอายังอยู่ดอก
ข้าวนะมาให้แน่ไป
ก้อนมันโลด
เอามาให้แน่ โอ้ย ขึ้นสมองบ่คะกะโลกกะลน โพดโพ หัวยังเว้าเรื่องได้ผัวก็สิเป็นตาหัวหม่องใดเดี๋ยวนี้นะ เออย่านแต่บ่ทันให้มันสุกมันยังมันสวยซะก่อนจะกิน เขาเอ้ยนั่งเด่น จะสิพาไปใช้ก็ให้กินอยู่
ย่ำประทานเลย
ฉันบ่ได้กินฉันบ่ได้อยากเพราะปานนั้น
ตัว ประธานคือจุดเจียจุดเจีย
เอามันตามน้อยเถอะ
ว่ากินแล้ว
โย่เฮ้ยบ่
ใจ
เลือกเองได้บ่
โอ้ยมันก็เฮืองอยู่ได้พอบ้านอยู่ได้ล่ะ
ท่านยังค่ะทั้งนั้นจะพากินไว้เลยเด้อ
มันกำลังเถิด
ค่อยๆ
คือเพิ่นกินไว้เพิ่นคือเพิ่นกับเบิดไว้นะเขาไม่ได้แบกให้เด้อ
แจว
ใครกับเขาที่ดวงมาพี่เลย
บ่เอาว่าแจว
ร้าน ร้านเราก็ลงหัว
แหมมาเด้อบ่มีหมองเขามาจ้าโอ้ย
เอา
มาทางนี้พี่
มามา มามา
มีหมองเขา
เนี่ยเขาโลดได้หน่อยนะให้เขาอันนี้เอา
กินแล้วก็
มานะ
มา
มา
ขารอคิวเหรอ
พี่น้องเบิ่งกูเก่ง
กี้มันไป
มามามา
มาหน่อยเจ้า อีตา
มาสบายเลยไปลูกไปยังถึง
โอ้ทางเด้อปลาลูก
มาพี่
มาพี่
ไปทางปะทีไปมาที่ไปหายเบิ้งลูกไปเอา
มาสวยมาเลย
วันนี้เอากุ้งเอา
ยกมือขึ้นยกมือ
วันนี้วันนี้ไหวไหม
นี่ไว้
เอาลงจังหน่อย
อันนี้
แล้วให้กะทิที่เอามาให้
เอา
เอากุ้งลงใน
ใส่ถ้วยนะ
จงไว้หาเลยเอาไป
เอาถ้วยมาพร้อม
โอ้ยน้องจะต่ออยู่
มามา
พ่อหมูอยู่
น้ำล้างจงไว้อยู่
โอ้ย
เมื่อว่าอยากหมูกระทะก็ต้องกิน
อ้าวสวยครับ
เออให้กะทิที่ไหน
ร้านเขาก็ออกมาอีกพี่น้องเอ้ย
ที่มาให้ร้าน
หลานชาย สบายดีปะลุงยัง
สบายเลยเด้
เอออีกรอบ <laughs> มาแม่กะกีตาร์
มานาตาป่าบ่
นั่งทางปานีบอ
ลวกให้เรา
แม่บ่ได้ออกมาแม่ขายของ
พอจะมีพากันชิมริมจำลำ
เออที่
เอาที่พอแล้ว
เอาบ่เดียว
เอากินกินคันมันเหลือฉันจังสิกิน ไอ้นนท์น่ะบ่กินบ่หาว่าอยากกินหมูกระทะนะ มาหาอ้ายบ่น่ะนะ
นี่ กินลูกกุ้ง กินลูก ส่วนนี้คือคนรักภายนอกจ้ะ
แซ่บกันอยู่บ่คะกินบ่ปากบ่เว้า
แซ่บแซ่บ
ใครก็ไม่ดีดปากอยู่บ่ <laughs>
ใช่
ค่อยในเด้อนางข่าวอย่ากระโลกกระล้นเลยเด้อ แขกผู้มีเกียรติแขกรับเชิญ
เจ้าประธานข้าเจ้า
<laughs> ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปหาอามาลาบ่
ลูกหลานเจสีหาย
มันแสดมาหาวันๆอยู่เดี๋ยวนี้
ป้าไปหามันอยู่เนี่ย
ให้ป้าลวกหายซะกีตาร์
ป้ามีลวกหายเด้
ฉันสิกลับมากินลาบเทา
โอ้ยสูอันเบียดเขาอันอย่าเข้าไปนั่งน้ำเขานะอันนนน่ะก็ได้
เสือเขายังว่า
จุ่มนี่ก็จะเป็นหลานสาวสามสาวนะคะหลานชายสามสาย ทางนี้ก็จุ่มหลานสาวเถ่าค่ะข้างโคก <laughs> ข้างนี้ก็จุ่มหลานสาวเถ่าค่ะ
ทางนี้ก็ซ้าเท้ากันแล้ว
เอออันนี้นะกะเท่าดักด่านอยู่นี่แหละกะ <laughs> บ้านสาวโสดบ้านหลังนี่นะ บ้านประมาณผู้ชายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดลีอันโต้งไว้บัดได้กะขาดรู้ไปกายไปอีกละบ้านอื่นอีกแล้วค่ะ กายลงไปหานางเถ่าบ่ฮึน่าใด
พี่เธอละบดีนะ
<laughs> โยฉันก็เห็นลีไม้ไผ่คือบ้านคือเมืองโมอยู่เด้ล่ะรู้ขาดไปเบิด ใส่ละแม็ก นะแม็กสบายดีปะลุงนะแม็ก
สวัสดี ดู
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้นะ บ่กินบ่
ตะกี้คืออยากออกมาจะออกมาเป็นยังไง
โผไปนั่งทางเอื้อยโผไปเร็ว นอนนอน
เย็นๆจ้ากำลัง
ไปเอิ้นไอ้แม็กไว้ไว้ผู้
เห็นอยู่บ่แม่
ไอ้แม็กน่ะมันนั่งอยู่เตียงผู้เดียวผู้ไว้ไว้ มาน่ะแม่ไอ้แม็ก มาทางไอ้ก้าวพี่เร็วๆโอ้ยร้านผู้ขาแต่ละคนก็อย่าคือพิษกัน
กินใจเย็น
ไว้หมดไว้เนาะ
ๆแบบเปล่าๆนั่นนี่นะอาจจะเปล่าเลยก็ลูกหลานเลย
โดนๆมาพบกันเนาะ
เออดนๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบนี้นะเพื่อนเจซีนะดนๆต้องได้เอิ้นมากินนะคะ <laughs> แต่นี่ก็ยังบ่ครบ ยังอายอีกสองคน กับน้องสาวผู้หนึ่งบ่ได้ออกมาออกมาแต่ลูกเพิ่นพี่น้อง
ยังห้าม
ห้ามอย่าเฮ็ดเขา
หมูกระทะค่ะหมูกระทะ ยังบ่คูค่ะ ยังบ่คู
มันบ่คูยังซ้ำนี่ได้เสียง
สองหม้อค่ะ ทั้งกินและก็เล่นบัดนี้เอ้า
เอาให้มันแล้วบอกอัน แม็ก
เวลาได้หญิงจงทองไปกินลาบเท้าอีกบ่คะ
กินลาบเท้า
โพดกินน้ำมือนึงนะให้มันครบหาหมู่บ่ฮื้อแนวใด
เออเขาก็ได้2 โมง ได้3 โมง
จงไปกินร้านอามาล่าในห้ามันมีแนวกิน
หาโมงบริบ้านอำมาลา
จ้ะพี่น้อง จบนี่แล้วก็สิไปบ้านอามาล่าต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาไว้สนิทแล้วค่ะพี่น้องค่ะจะกลับไปกินลาบเท้าแล้วค่ะ
เธอนั่นได้
อ้าวก็ไปนำกันนั่นเลยนะ ใช่กูย่างมาบ่
รถสิบ่ย่อยก่อนบ่อาหารนะ
บ่ บ่ทันต้องย่อย เอาลงไป
ขี่รถนะแฮงกะหนทางมีแต่คลื่น
เออ ขี่ลงไปฮอดบ้านก็
พอดีสิบ่แอะเอาทางเก่าค่ะ
บ่ขี่ลงฮอดบ้านก็ย่อยเบิดแล้ว
เอาเป็นว่ากะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้กะสิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ กินหมูกระทะนำกันค่ะ มื้อนี้แซ่บๆ ไปเด็กๆ สบายดีเร็วๆ ใส่เลย
นอนสบายดี
โอ้ย
สบายดีกันเร็ว
ลูกขาตาอ้อย ไปแล้วพี่น้องค่ะ
เอาไปที่นี่ยังไปในเสือนะ